ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าดูแลโดยพ่อเลี้ยงบอลนะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถรถไถในร้านของพูนเสมอสาขาระยองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่หน้าร้านนะคะ ค่ะ คันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ตัวบุ้งกี่นะคะ รุ่น แอล เอ ห้าศูนย์แปด นะคะ เอ่อ คันนี้นะคะ พร้อมชุดโอนนะคะ เล่มทะเบียนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูคร่าวๆกันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้เรามีรีวิวแยก แยกไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอรีวิวแยกขอเอ่อรูปภาพแยกได้เลยนะคะ มีหมดแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้ไปพร้อมอุปถังถ่วงหลังนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาย่อมเยานะคะ คันถัดมาอันนี้จะเป็นรถใหม่เพิ่งเข้านะคะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆก่อนนะคะ ไปพร้อมกับใบดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะคะ ปี หกสอง นะคะ เอ่อ คันนี้เพิ่งเข้าราคาขายน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆนะคะ ค่ะ อันนี้สภาพเดิมๆเลยเรายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำสีนะคะ ปรับสภาพทำสี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในร้านกันเลยนะคะ จริงๆฝั่งข้างหน้านี้ก็ยังพอมีให้เลือกนะคะ เป็นตัวเข้ามาใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ ปรับสภาพนะคะ จะเป็นรุ่น แอล สี่เจ็ด นะคะ แอล สี่สิบ แล้วก็ แอล สี่สิบ เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจมาดูรถได้เลยนะคะที่ร้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะคะ คันแรกจะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ ราคาขายของคันแรกอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เช็คทุกอย่างให้แล้วนะคะ ส่วนคันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยหรือเข้ามาทดสอบระบบได้นะคะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้ทั้งหมดนะคะ คันต่อมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ สองร้อย ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันคร่าวๆนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ดูรอยมาร์กยังอยู่นะคะ หัว พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ สองร้อย ชั่วโมง ไมล์แท้นะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจเรามีทำคลิปทดสอบระบบแยก มีรีวิวแยกแล้วค่ะ ดูสีใบดันยังมีสีติดอยู่เลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆ คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ เดิมๆทั้งคัน ถัดไปก็จะเป็น แอล สี่สิบ เหมือนกันนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ใช้งานประมาณ เอ่อ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนกี่ชั่วโมง เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะเดิมๆนะคะ ลูกค้าลองดูก่อนนะคะ คันถัดมาจะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบดันคานบนนะคะ ไปพร้อมกับผานบุกเบิกหลังนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า เราไปดูรุ่นถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น สามสองหนึ่งแปด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและตัดหญ้านะคะ คันถัดไปข้างหน้านะคะ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ด นะคะ รถเพิ่งเสร็จมามีเปลี่ยนยางหลังให้นะคะ ตัวนี้เพิ่งมายังไม่รู้ราคาเลย น่าจะอยู่ที่สามปลายๆนะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิว ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้จะทำรีวิวแยกนะคะ อ่า คันต่อมาของคันนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เข้าใหม่นะคะ ใช้งานประมาณ สามร้อย ชั่วโมง รถปี หกสี่ นะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับระบบติดตามรถด้วยนะคะ เป็น จี พี เอส ระบบ คิส นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวมี ตัวนี้ก็มีทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ถัดมาจะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด อีกคันหนึ่งนะคะ ดูไว้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจ แอล สามสองหนึ่งแปด ตอนนี้ยังพอมีให้เลือกนะคะ ถัดไปก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ยางใหม่ รถน่าจะประมาณปี หกหนึ่งหกสอง นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ รถมันแคบไปไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สี่เจ็ด นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ยางหน้าใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเลยนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็น สี่เจ็ด เอส พี นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ตัวคันนี้ก็มีรีวิวแยกแล้ว ขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยสนใจคันไหนนะคะ แล้วก็จะมี บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ สามแสนสี่ ใบดันตัดหญ้าใหม่นะคะ รถปี หกสอง สภาพเดิมๆ รถยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทางด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นรถ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบดันผ่านห้านะคะ ตัวนี้รถสวยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น สามสองหนึ่งแปด นะคะ และคันถัดมาก็จะเป็น สามสองหนึ่งแปด เอส พี ยังมีให้เลือกอยู่ สามแสนแปดหมื่น นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คันแรกจะเป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ อ่า สนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ คันต่อมาจะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ปี หกหนึ่งหกสอง นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสน ปลายปลาย สี่แสนเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี หกหนึ่ง คันต่อไปก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทั้งหมดมียังมีให้เลือกอยู่ลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะ และคันนี้ก็จะเป็น สี่เจ็ด นะคะ เพิ่งออกมาวันนี้ อ๋อ ราคาตัวนี้จะเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับ สี่เจ็ด คันนี้นะคะ แล้วก็ เอ็ม หกศูนย์ เอส สี่ศูนย์ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้ราคายังไม่รู้เลยเพราะรถเพิ่งออกมาวันนี้นะคะ ยางหลังใหม่เลยนะคะ สองเส้น หลังคาใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทำรีวิวแยกนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรถไถที่เราเอามาอัปเดตให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ